สวัสดีค่ะ ออกมาเบิ่งพ่อใหญ่นะคะ พ่อใหญ่เราสิใส่ปุ๋ยให้กล้วยนะคะ กล้วยพันธุ์เตี้ยแต่ว่าเป็นลูกดก กล้วยกำลังติดนะคะ พ่อใหญ่เราก็เลยว่าสิใส่ฝุ่นให้ แต่ตอนนี้มาพรวนดินก่อนนะคะ มาพรวนดินก่อน พรวนดินแล้วแล้วค่อยสิใส่ปุ๋ยคอกให้นะคะ จะเอาปุ๋ยคอกแล้วก็จะเอาฟางนะคะ ฟางที่มันเน่า จะเอามาโปกให้นะคะ ปลูกหลาแน่นะคะ กล้วยก็ดีบ้านสวยค่ะ จังว่าพ่อใหญ่ละว่าสิมาใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยให้ค่ะ ต้องดูแลเพิ่น เจ้าของสวนเพิ่นบอกไว้นะคะ ไปเอากล้วยนำเพิ่นมาปลูก ต้องดูแลกล้วยถึงจะสวยเพิ่นว่า ของเจ้าของสวนเพิ่นสวยสวยค่ะ กล้วยเพิ่นเป็นหวี 9 หวี 11 หวีเพิ่นค่ะพี่น้อง เครือใหญ่ อันซ้อนเห็นว่าเพิ่นงามหลายเนาะค่ะ ยายบุษบากับพ่อใหญ่ก็เลยไปขอของเพิ่นมา แล้วก็ให้มา แล้วก็พร้อมคำแนะนำเนาะค่ะ ว่าปลูกกล้วยให้สวยก็ต้องดูแล ต้องใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยให้เพิ่นว่า แล้วก็ต้องใส่ฟางกบ กบรากพร้อมนะคะ แล้วว่าได้กล้วยที่สวย ไปเบิ่งของเรามาแล้วค่ะ สวยอีหลีค่ะ ก็เลยอยากได้กล้วยสวยๆคือเพิ่น พ่อใหญ่ก็เลยว่าสิมาพรวนดิน มาพรวนดินแล้วก็ใส่ปุ๋ยคอกให้นะคะ ก็ออกมาเก็บบรรยากาศนำนะคะ มาเก็บบรรยากาศทุ่งนา มื้อนี้ก็เป็นฟ้าครึมๆ คือฝนจะตกแน่นะคะ บรรยากาศที่ทุ่งนาของเรา สวยงามมากเลยค่ะ ทุ่งไร่ทุ่งนา ออกมาเบิ่งของปลูกของฝังเนาะค่ะ แตงไทยก็ยังเป็นดอกอีกอยู่เด้อค่ะพี่น้อง แตงไทยก็ยังเป็นดอกอีกอยู่ แต่ว่ายายว่าจะเลิกเครือเพิ่นออกนะคะ ว่าจะปลูกใหม่อีก แต่ว่าก็ยังเห็นอยู่ค่ะ ยังมีหน่วยมีหยังอยู่ ใจหนึ่งก็เลยยังคิดเสียดายอยู่ค่ะ ก็เลยรอฟังเบิ่งอีกซะก่อน นี่ค่ะ ยังมีหน่วยอยู่ เป็นรุ่นสองรุ่นสามนะคะ แตงไทยก็ดี ยังมีหน่วยให้อยู่ เลยสิรอๆไปอีกก่อน แต่ว่าพ่อใหญ่เรามาใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยกล้วยแล้วก็สิปลูกบักถั่วปีนำค่ะพี่น้อง สิมาขุดหลุมปลูกถั่วปลี จักเก้าหลุม 10 หลุมนะคะ เอาไว้ถ้ากินบัดเกี่ยวข้าว แม่น ปลูกจั่งซั้นละพ่อใหญ่ ปลูกมาเป็นสี่เหลี่ยม ปลูกคือเฮาปลูกเรียงกันอันละสามละสาม จะปลูกถั่วปลีเนาะค่ะ ถั่วปลีไว้ตำตอนเกี่ยวข้าวเนาะค่ะ ถั่วปลี บางทีค่ะ เครือเพิ่นก็บ่ค่อยมีแล้ว แต่ว่าเพิ่นก็ยังเป็นหน่วยอยู่ ยายก็เลยว่าบ่ทันได้เอาออกเนาะค่ะ เบิ่งหน่วยเพิ่นอีกก่อนค่ะ ยังเป็นหน่วยหน่อยอยู่ก็มีอยู่ รออีกสักหน่อย เดี๋ยวจะค่อยปลูกอีก ปลูกอีกรอบ ปลูกอีกรอบนี่พูดแล้วค่ะบัดนี้เกี่ยวเขาแล้วบ่เจ้านะคะ แต่ว่าเป็นหยังค่ะ น้ำเราเยอะ น้ำเยอะ น้ำเยอะเพิ่นว่านะคะเพิ่น เบิ่ง น้ำของเฮา อุ้ยฝ่า เป็นสีแหล่ๆมาเลยค่ะ บรรยากาศสวยงามเลยค่ะ บรรยากาศสวยมากเลยพุ่น อุ้ยสวยงามสวยงาม ขอบคุณค่ะที่รับชมคลิปยายบุษบาไพร และรับชมโฆษณา ขอบคุณมาก ๆ เลยค่ะ